สวัสดีค่ะ Good evening everyone ก็วันนี้เราพบกันอีกรอบหนึ่งกันละกันนะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านอีกโพสต์หนึ่งของดร.Kobsak Pootrakool แห่งธนาคารกรุงเทพนะคะ อันนี้ก็เป็นโพสต์ที่ดร.กอบแนะนำเพจเอาไว้เพจหนึ่งนะคะ หัวข้อชื่อว่า The Bangkok Journal อันนี้ก็เป็นชื่อเพจนั่นแหละ ดร.กอบศักดิ์บอกว่า The Bangkok Journal ทางเลือกใหม่ที่มีคุณภาพสำหรับข่าวเศรษฐกิจ ภาคภาษาอังกฤษในไทยและภูมิภาคอาเซียน ที่กำลังจะเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของโลก The Alchemist บอกว่าให้เดินทางไปตามความฝันของเรา และเมื่อเรากล้าจะเดินออกไป ทุกอย่างในจักรวาลจะช่วยเป็นใจ อนุเคราะห์ช่วยกันให้เราสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนา And when you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. ลองไปติดตามและอ่านดูนะคะ ในเพจที่ชื่อ The Bangkok Journal แล้วก็ดร.กอบศักดิ์ก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณแหม่มเจ้าของเพจด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อความจากคุณแหม่มฉัตรฤดีเทพารัตน์นะคะ ที่เขียนเอาไว้เกี่ยวกับเพจว่า The Bangkok Journal คือเพจข่าวภาษาอังกฤษของเราเอง ในวันที่ตัดสินใจเดินออกมาจาก Safe Zone ก็ยังมืดแปดด้านว่าจะทำอะไรต่อ แต่คิดว่าตัดสินใจถูกแล้วที่เดินออกมา ในที่สุดก็เป็นจุดเริ่มต้นของเพจนี้ ที่ลงทุนด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ หรืออ่านแค่ headline ก็ยังดี หรือจะมาเป็นสปอนเซอร์ก็จะยินดีมาก ตอนนี้ยังแค่เริ่มเตาะแตะ แต่เราฝันว่ามันจะค่อยๆ เติบโตเป็นทางเลือกสำหรับข่าวเศรษฐกิจภาคภาษาอังกฤษในสังคมไทย และในภูมิภาคอาเซียนนะคะ ก็มีรูปที่ฝากเพจรูปของเพจด้วยนะคะ ก็ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะคะ The Bangkok Journal จากดร. Kobsak Pootrakool นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเรื่องราวเหล่านี้เป็นที่น่าสนใจเดี๋ยววันหลังจะนำบทความของดร.กอบมาอ่านให้ฟังกันอีกนะคะ ก็ค่ำคืนนี้ก็เราปิดกันแค่นี้กันแล้วกัน ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดี แล้วก็พบแต่ความดีงามสว่างสดใสในใจก่อนนอนอาจจะลองเจริญสติดูลมหายใจดูสักนิดนึงก็ได้นะคะ ก่อนนอน ดูลมหายใจทำยังไง สอนอีกทีก็ได้นะ <laughs> พร้อมยัง <laughs> นั่งตัวตรงนะคะ หลับตาค่ะ หายใจเข้า 1 2 3 หยุดหายใจนิดนึง หายใจออก 1 2 3 4 5 ลองทำแบบนี้สัก3รอบนะคะ ก่อนนอน แล้วก็จะได้นอนหลับสบาย สมองก็จะโปร่งใส แล้วก็ <laughs> เส้นสมองก็จะงอกมากขึ้นเจริญเติบโต <laughs> Alright, have a good night ค่ะ บ๊ายบายค่ะ